เออวันที่ยี่สิบหกมันได้มื้อนี้เด้
วัน อ๋อมันได้มื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบหก สิบห้าค่ำบ่มื้อนี้สิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำเดือนหก
สิบห้าค่ำเดือนหก ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับนอกกับก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาวัด ป่าเนาะครับเนาะวัดป่าคลองธรรมหรือวัดหลวงลุงครับผม ที่ว่าได้ยินข่าวว่าถูกหวยกันหลายงวดครับถูกกันหลายงวดแล้วงวดนี้ก็มีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี นะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกครับ สิบห้าค่ำเดือนหกอย่าลืมนะครับเด้อตัวเลขนี่ก็ฝากไว้แน่จักหน่อย พอดี หลวงลุงเพิ่นก็บอกว่าปกติสิบ่ได้ยกมือนี้ดอกก็เฮ็ดเป็นกลอุบายขึ้นมาว่า ยกวันที่ยี่สิบหก เดือนหกเนาะสิบห้าค่ำเดือนหกครับผมอ้าวอันนี้ก็ได้แนวทางแล้วเพราะว่าหลวงลุงเพิ่นก็บ่บอกตัวเลขบ่เขียนตัวเลขให้เด้อครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็สิได้มาขอโชคขอลาภขออธิษฐานอยู่ กับปู่ดำครับผม ปู่ดำเนาะ
คำหาว่าจา
ครับ ก็สิได้ มาขอพรเพราะว่าปู่ดำนี่ก็เป็นที่ว่า ผมมาของวดก่อนนี่ก็ได้สมหวังอยู่ครับได้ ห้าหกเต็มๆเลยครับงวดที่แล้วนี่ก็ได้ กลับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้ครับสิบ่ได้พลาดจากทางช่องก้า พารวยเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ หลวงลุงเพิ่นก็ให้แล้ว หลวงลุงเพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วก็ เพราะว่าตัวเลขนี้เพิ่นบ่บอกเป็นตัวเลขแล้วก็บ่เขียนเลขให้ คันเพิ่นบอกก็สิตัวใดที่ว่าเป็นตัวเลขเขาก็ได้เป็นแนวทางมาฝาก เอฟ ซี อยู่มื้อนี้ครับผม ครับมื้อนี้ก็ลมแห้งแหน่จักหน่อยเนาะอาจจะลมแห้งแหน่จักหน่อยก็ได้ นี่ก็เป็นปูดำนะครับเด้อปูดำแสนสิริเนาะ ครับ ที่ว่าเฮาเพิ่นดลบันดาลโชคเป็นหยังเพิ่นคือให้ ยกเสามื้อนี้ก็มีความเป็นมาอยู่ครับเพราะว่า ปูดำเพิ่นบอกว่าให้ยกเสามื้อนี้เนาะ คันยกเสาขึ้นแล้วเพิ่นสิดลบันดาลให้เอง สิให้โชคให้ลาภเองครับผม ครับคันบ่ยกขึ้นก็คือว่าก็นอนราบอยู่น้ำดินครับผม ก็ต้องยกเสาเพิ่นขึ้นปกติเพิ่นจะยกวัน ยกเดือนเก้าครับเดือนเก้าสิบห้าค่ำเดือนเก้าเนาะ ได้ยกแต่ปูดำเพิ่นมาบอกว่าให้ยกมือนี้เนาะครับเนาะ ให้ยกมือนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก สิบห้าค่ำเนาะสิบห้าค่ำ เดือนหกวันที่ยี่สิบหกครับผม เอาผมก็ว่าตัวนี้ละ ครับ อย่าลืมด้วยนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้สิบ่ได้พลาดจากทางช่องก้า พารวยครับ อันนี้ก็เป็นปูดำแสนสิริเนาะคันว่า เอฟ ซี ทุกข์ใจในเรื่องใดก็อธิษฐานขอได้เด้อครับเด้ออธิษฐานขอได้ งวดที่แล้วผมก็มาขออธิษฐานขออยู่นี่แหละขอเบิกทรัพย์ไปฝากตอน เอฟ ซี เลขที่ว่าผมได้ไปก็คือว่าเลขเจิมรถเนาะกับเลข หลวงลุงเพิ่นก็ให้ เลขที่ว่าอยู่ป้าย อยู่ป้ายวัดก็เป็นเจ็ดแปดแปดเก้าเนาะกับเลข เลขยอดผ้าป่าก็เจ็ดแปดเก้าเนาะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะเบิ่งท่านอยู่บางคนก็บ่เบิ่งเนาะ ก็คือว่าล่ะบุญไผบุญมั่นเนาะบุญเฮามาบ่พร้อมกันเนาะ ครับ หลวงลุงเพิ่นก็ให้แล้วล่ะแนวทางงวดนี้ก็ให้แล้ว ผมก็ว่าตัวนี้ล่ะมันแท้แน่นอนเลยครับงวดนี้ ครับก็สิคิดคิดแล้วก็สิเป็นสองหก กับหนึ่งห้า สองหกกับหนึ่งห้าครับก็ตัวเลขกับว่าไกลกันก็อยู่คล้ายๆกันครับผมที่ว่าผมเข้ามาก็เลย เข้ามาก็อยู่คล้ายๆกันตัวเลขก็บ่หนีไกลจากกันหลายครับ อ่าวันนี้ผมจะได้พาไปเบิง ไปเบิงแม่พระพลึงเนาะครับเนาะแม่พระพลึง อ่ะ อันนี้คุณแม่ก็มา ครับนี่ก็เป็น ต้นตะเคียนเนาะที่ว่างวดที่แล้วผมได้มาส่องตัวเลข เอฟ ซี ก็เห็นไปต่างๆนานาครับบางท่านก็เห็นห้าหกบางท่านก็เห็นเจ็ดแปดเห็นหลายเสียงหลายตัวเลขครับ ก็คือว่าล่ะเพิ่นโดนบันดาลให้เนาะ ก็คนเฮาก็เห็นบ่คือกันดอกเพราะว่าสายตาไผของไผมันเนาะ ว่าบางคนก็ตาดีบางคนก็ตาลายคือว่าล่ะครับก็ คือว่าล่ะเพราะว่า ทางนี้หลวงลุงหรือพระอยู่ทางเขตวังสามหมอเนาะเพิ่นก็บ่ได้เขียนตัวเลขบ่ได้บอกเป็นตัวให้ เพิ่นจะบอกเป็นคล้ายๆเป็นปริศนาว่าตัวเลขอยู่ไสเพิ่นก็สิชี้นำไปบอกไปให้เนาะ คืองวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ ชี้มาให้บอกให้มาเอาอยู่ป้าย ป้ายวัดครับ กับ กับเลข เลขผ้าป่ายอดผ้าป่าเนาะ ก็ได้สมหวังกันหลายท่านอยู่ครับที่ว่าตัดเลนเนาะพอดีผมก็ขอโทษน้ำเด้อพอดีผมบ่ได้ตัดให้ เอฟ ซี ครับบ่ได้ตัดให้ก็เลยบางคนอาจจะบ่ได้เนาะครับ วันนี้ก็ลอง คิดเอาไหมเนาะครับเนาะตั้งจิตตั้งใจขอเพิ่นใหม่งวดนี้ ก็ให้ได้กันทุกผู้ทุกคนเลยครับ ตัวเลขมื้อนี้ก็ผมก็ได้แนวทางมาแล้วก็สิเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบห้าค่ำเนาะ สิบห้าค่ำเดือนหก สิบห้าค่ำเดือนหก กับวันที่วันที่วันที่ยี่สิบหกเนาะ ผมก็เสียไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบอยู่แล้วครับมื้อนี้ ครับ อย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องก้า พารวยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิทำพิธี จะ ยกเสาเนาะครับเนาะยกเสาขึ้นเพราะว่าปูดำแสนสิริเพิ่นมาบอกว่า สิดลบันดาลให้ ญาติโยมหรือสายบุญสิให้โชคครั้งใหญ่ครับปูดำแสนสิริ ไปบอกหลวงลุงแล้ว ก็ผมก็ว่าตัวเลขรอบนี้ก็สิเป็นวันที่แล้วก็เดือน เนาะก็สิเป็น วันที่ยี่สิบหก สิบห้าค่ำเดือนหกเนาะสิบห้าค่ำเดือนหกเพิ่นว่า สิบห้าค่ำเดือนหกก็เป็น ก็คือว่าบ่ก็เป็นกลอุบายขึ้นเนาะครับเนาะก็เป็นตัวเลข ครับตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มื้อนี้ก็อยู่ที่บรรยากาศ วัด วัดป่าคลองธรรมครับ ก็ที่รู้จักกันดีก็คือว่าหลวงลุงเนาะ หลวงลุง หลวงลุงเพิ่นก็เป็นหยังคือเอิ้นหลวงลุงเนาะเพิ่นก็เป็น ลุง ก่อนที่ว่าเพิ่น ก่อนที่บวชมาก็เป็นลุงแท้ๆของก้า พารวยนี่แหละวันนี้เพิ่นก็ได้บวชขึ้นมาก็เอิ้นติดปากกันเนาะเอิ้นแต่หลวงลุงครับเอิ้นแต่หลวงลุง ก็ เลย บ่ได้ทราบ ชื่อจริงของหลวงลุงคือกันผมก็ สมัครจะเอิ้นแต่หลวงลุง ครับ ก็ตัวเลขได้มาฝากตอน เอฟ ซี แล้วตัวเลขก็ได้มาฝาก เอฟ ซี แล้วก็ตัวนี้ละผมว่า ก็รอย้ำอีกแค่หนึ่งนะครับเด้อก็อย่าฟ้าไปซื้อฮักคักหลายก็รอย้ำอีกแค่หนึ่งก่อนหวยออกเนาะ ผมสิได้แจ้งให้ทราบว่า ได้ตัวใดเนาะครับเนาะสิย้ำให้ว่าตัวใดมันแน่นอนกว่า ครับ ก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อกับก้า พารวยผมก็จะได้เกาะติดอยู่ที่วัด ป่าคลองธรรม ครับผม ก็ว่าสิมีเหตุการณ์หยังแปลกๆเกิดขึ้นบ่กับการโยกเสา ครับ เอ้า ผมก็สิได้อยู่ในงานนี่แหละตัวเลขเอาผมสิย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับเด้อตัวเลขงวดนี้เนาะ ตัวเลขงวดนี้ก็สิอยู่ประมาณวันที่ยี่สิบหกเนาะเป็นหยังเพิ่นคือเป็นหยังเพิ่นคือมาเอาวันที่หกเพราะว่า ปูดำแสนสิริปูดำนี่คือผู้ใดก็คือ ปูพญานาคเพิ่นเป็นพญานาคราชเป็นองค์สีดำ เพิ่นอยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อเนาะครับเนาะ อยู่ในบ่อแล้วเพิ่นก็เพิ่นว่าปากหู้เพิ่นอยู่ตรงนี้เพิ่นขึ้นมาให้โชค ให้ลาภ เอฟ ซี หรือญาติโยม เพิ่นขอว่าให้ตั้งเสาเอกเสาโทขึ้นก่อนเพิ่นสิดลบันดาลให้ สมหวังทุกคนครับผม ก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมยกมืออธิษฐานขอเด้อครับเด้ออยากสมหวังด้านใดก็ อธิษฐานขอเอาเพราะว่าผมก็ มาอธิษฐานขอคือกันก่อนที่ว่าผมได้รับโชคห้าหกเนาะงวดที่แล้ว วันนี้ก็ได้แล้วก็ได้เป็นวันที่ยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกสิบห้าค่ำเดือนหก สิบห้าค่ำเดือนหกมันบอกเพิ่นก็มาฝาก นี่แหละเพราะว่าแนวทางของทางว่างสามหมอเพิ่นจะบอกเขียนเป็นตัวเลข เพิ่นจะบอกเป็นปริศนา มาฝาก เอฟ ซี เนาะ ครับ ตัวเลขงวดนี้ผมกะว่าอยู่ใกล้ๆกันกับว่าหนีจากกันไกลครับมื้อนี้ก็สิได้หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบอยู่ครับหาจะได้รับโชคนำปูดำแสนสิริอีกเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็เบิ่งสีผ้าเบิ่งมุมไกลๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นกับฝันดี เพิ่น เพิ่นฝันว่า เห็นเด็กน้อยเนาะเล่นน้ำเล่นอยู่ในน้ำเต็มเลยครับงวดนี้ก็สงสัยสีเข้าอีกงวดนี้ก็สิได้เข้าอีกเนาะครับเนาะ ครับ ครับนี่ก็พามาเบิ่งมุมไกลๆเนาะครับเนาะก็เมื่อกี้ก็ได้เว่าความฝันสู่ฟังแล้วก็ความฝันแม่เพิ่นที่ว่า ก็บ่สามารถที่ถ่ายทำแม่เพิ่นได้เนาะพอดีก็ เพิ่นก็บ่อยากออกช่องบ่อยากดังเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ได้หลายครับผม ได้อยู่ก็เกือบแสนคือกันครับผมที่ว่าเพิ่นได้เพิ่นตัดเลนเนาะ เพิ่นเล่นเจ็ดแปดกับแปดเก้าครับผมเจ็ดแปดกับแปดเก้าเพิ่นก็ได้ หลายอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ เคยได้มาหลายงวดแล้วเพิ่นมั่นใจนำหลวงลุงเนาะ เพิ่นก็ได้มาหลายงวดแล้วเพิ่นเลยเพิ่นเลยเล่นหนักงวดที่แล้ว ครับ มื้อนี้งวดนี้เพิ่นก็ฝันดีฝันว่าเด็กน้อย เด็กน้อยประมาณสักสี่ห้าปีนี่ละมาเล่นน้ำอยู่หนองน้ำเต็มไปหมดเลยครับมีแต่เด็กน้อยเต็มไปหมดเพิ่นเลยตีให้ก็ว่าเป็น เด็กน้ำก็เป็นหนึ่งเนาะ เด็กน้อยนี่เป็นสามเพิ่นว่าหนึ่งสาม ก็เพิ่นก็ ความมักเนาะครับเนาะความฝันไผฝันมันเนาะผู้ใดก็มักไผมักมันคือกันคือว่าล่ะครับ เอาคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อผมก็สิได้เข้าไปซอยเพิ่นว่าเพิ่นต้องการอีหยังบ่เพราะว่าเพิ่นสิยกเสาเนาะ แล้วผมก็สิอัปเดตคลิปลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ